สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหลังบ้านครับที่ผมปลูกผักไว้ ตอนนี้น้ำคลองก็เต็ม น้ำเต็มคลองเลยครับ เป็นแม่น้ำสียัดที่ไหลลงแม่น้ำบางปะกงครับ ก็น้ำเต็มเลยครับ วันนี้ผมมารดน้ำแต่เช้าเลยครับ ก็บรรยากาศอากาศเย็นมากครับ หนาวมากครับ วันนี้ไม่มีหมอกครับ แต่อากาศหนาวครับ ตอนนี้ผมก็มารดน้ำผักกวางตุ้งดอกซีลาว แล้วก็ผักชีครับ ก็ผักกาดขาว ผมปลูกหลายอย่างครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมงเช้าครับ ก็ยังไม่มีใครผ่านเส้นทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูผักกันดีกว่าครับ เพราะว่าผมรดน้ำไว้อยู่ ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ดูแล้วผักกำลังขึ้นครับ เมื่อวานผมใส่ปุ๋ยไป วันนี้มารดน้ำผัก ช่วงเราใส่ปุ๋ยเราต้องรดบ่อยๆ ให้ปุ๋ยละลาย จุดนี้เป็นทางทำใหม่ครับ ที่ผ่านไปนู่นเกาะ เป็นเกาะครับ ป่าชุมชน ตอนนี้น้ำเขาก็ไหลเข้าไป เข้าไปตรงป่าชุมชน นี่ครับ บรรยากาศหนาวมากครับตอนนี้ หนาวจริงๆ ผมก็มารดน้ำผักแล้วครับ กวางตุ้งดอกก็กำลังขึ้นครับ เขียว คิดว่าน่าจะเก็บได้หลังปีใหม่ ประมาณกลางมกรา อีก 3 อาทิตย์ เพราะว่าโตเร็วมากครับ หน้าหนาว เดี๋ยวไปดูครับว่าใบเขาใหญ่ขนาดไหนแล้ว ตัวนี้ผมปลูกชุดที่สองครับ ที่ว่าเม็ดผักไม่พอ ผมซื้อมาหน่อยหนึ่ง ปลูกได้สองร่องครับ เดี๋ยวไปดูชุดแรกครับที่ผมปลูกไว้ ชุดแรกใบก็จะใหญ่แล้วครับ ใบจะใหญ่แล้ว ก็ยังไม่ได้ถอนหญ้าครับ เพราะว่าฉีดยาคุมหญ้าอยู่ หญ้าก็ยังขึ้นอยู่ครับ หญ้าบางชนิดที่เราฉีดยาคุมหญ้าเข้าไป จะคุมไม่อยู่ครับ ก็ยังมีขึ้นอยู่ <coughs> ขึ้นแล้วครับ ใบเขียวงามเลย อีกประมาณ 1 อาทิตย์ จะแน่นตึ๊บเลย คิดว่าไม่ขึ้นครับ ผมหว่านห่าง คิดว่าไม่มีเม็ดขึ้น ขึ้นแล้วก็รู้ว่าถี่ครับ กวางตุ้งดอกถ้าหว่านถี่ต้นเขาจะเล็ก ถ้าหว่านห่างต้นเขาจะใหญ่ครับ ต้นใหญ่มากครับ ตรงนู้นท่อหลุด เดี๋ยวผมต้องไปดูท่อกัน อันนี้เป็นป่ามะละกอครับ ตัวนี้มันมะละกอ ก็เป็นรดน้ำเหมือนกันครับ ผมก็รดน้ำสปริงเกอร์แบบนี้ครับ ก็รดน้ำพริกเหมือนกันครับ รดผักด้วยก็ต้องรดน้ำพริกด้วย มะละกอก็ได้กินน้ำ เนื้อแน่น ดก ถ้าสุกเขาจะหวานครับ แต่ขาดน้ำแล้วมันจะไม่หวาน นี่ลูกขนาดนี้เลยครับ นี่ดกมากครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ลูกกลมครับ ล็อกนี้ ล็อกนู้นที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูฝั่งทางนู้นนะครับ มีแต่ลูกยาว ตัวนี้ พันธุ์นี้ผมซื้อมาครับ ถ้าผมเลือกพันธุ์เองลูกจะยาวครับ เป็นผมซื้อมา ลูกจะกลม พันธุ์แดงครับ ก็ขายทุกอาทิตย์ครับ มะละกอแต้มครับ ทุกอาทิตย์เลยครับที่ผมขาย เก็บขาย ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศหนาวครับ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวกวางตุ้งโตสักหน่อยหนึ่ง ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งครับว่า จะเก็บช่วงไหน ต้นจะอวบไหม ต้นใหญ่ไหมครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มารับชมคลิปผม ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ